สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภค่ะ มาดูกันนะคะว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภนะคะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างช่วง หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับผู้ที่ยังติดตามคลิปนะคะ แล้วก็ผู้ที่ติดตามใหม่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณด้วยใจทุกๆท่านเลย มาดูกันนะคะว่าชาวพฤษภ จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย สิบห้า วันนี้มีเรื่องราวที่น่ายินดีเข้ามาบ้างไหม คนที่มีคู่ค่ะ คนที่มีครอบครัวค่ะ จะไม่ทายเรื่องของความแตกแยกเลยนะคะ บอกกล่าวทุกคลิปว่าจะไม่ทายนะคะ จะทายก็แต่ปัญหาเล็กๆน้อยๆหยิบย่อยนะคะในความสัมพันธ์ ชาวพฤษภช่วงนี้มีโชค โชคมาเรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่มีคู่นะคะ หรือมีครอบครัวนะคะ มีการทำธุรกรรมร่วมกันนะคะ ช่วงนี้คุณตั้งใจทำงานมากเลย ช่วงนี้ขยันมาก ช่วงนี้อยากลุยงานมาก ช่วงนี้มีงานเข้ามามากนะคะ แต่ถ้าเดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ คือว่าอะไรเอ่ย โอ้ โอเคค่ะ เรามองว่าแบบนี้ดีกว่า เรามองว่าชาวราศีพฤษภค่ะสำหรับคนที่มีแฟนค่ะนะคะ อ่า มีคู่ดีกว่า เอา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 ที่มีคู่ครองก่อนนะคะ อยากเที่ยว เรามองว่าช่วงนี้เป็นช่วง อ่า มีแนวโน้มนะคะ มีแนวโน้มเป็นไปได้ว่าหนึ่งเลยนะคะ อยากเที่ยวนะคะ อยากเดินทางนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ ชาวพฤษภที่มีครอบครัวนะคะ อ่า มีอะไรบางอย่าง ที่เขาบอกมาว่า อ่า คุณนะคะ รู้สึกว่าคุณอะ ขอดูนิดนึง รู้สึกว่าคุณจะ ใครที่แต่งงานใหม่ๆนะคะ ใครที่หวังนะคะ หวัง หวังว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่น้องจะมา มีแนวโน้ม มีเกณฑ์มีบุตรด้วยนะคะ ของชาวราศีพฤษภ ความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ครองนะคะ ส่วนคนที่เป็นคู่รักกัน นะคะ ก็มองว่าช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้มี อาการเหมือนอยากเที่ยวอะนะคะ อาการความคิดในใจว่าเอออยากจะเที่ยวละ แต่ทำไมมันติดปัญหาอุปสรรคต่างๆนานา หรือติดปัญหาเรื่องของงานนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้เที่ยว อันนี้ก็มีส่วนด้วยนะคะ สำหรับคู่ใดนะคะ ที่เป็นแฟนกันนะคะ บางคู่นะคะ มีเรื่องราวของปัญหาอะไรหยุ่มหยิมมากมายนะคะ เรามองว่าช่วงนี้คุณระวังคนของคุณน่ะนะคะ คุณเหมือนกับว่าคุณระแวงนะคะ คุณระแวงคนของคุณ ว่าเอ๊ะเขาไปมีคนอื่นหรือเปล่า หรือเขายังพัวพันกับคนอื่นหรือเปล่า สำหรับคู่รักนะนะคะ คนที่เป็นแฟนนะคะ คุณอาจจะรู้ก็ได้เรามองว่าคุณอาจจะรู้แล้วก็ได้ว่าโอเคเขาก็น่าจะมีคนอื่นด้วยไหมอะไรประมาณนี้นะคะในในคู่ของคุณนะคะแต่เราก็มองว่าคุณก็จะพยายามทำทุกอย่างแหละนะคะเพื่อประคับประคองเพื่อไม่ให้ความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันแย่นะคะเรามองว่าคุณพยายามเหมือนกับคนทำคะแนนอ่ะนะคะอาการของคนที่เป็นแฟนกันนะเหมือนคนทำคะแนนนะคะที่ว่าพยายามทำทุกอย่างนะคะเพื่อ อ่าเพื่อไม่ให้เขา อ่าไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปให้ความสำคัญนะคะไปให้ความสำคัญกับเอ่ออีกฝ่ายหรืออะไรประมาณนั้นนะคะนี่คือสำหรับคนที่มีคู่รักแต่บางคู่ต้องบอกก่อนว่าบางคู่เท่านั้นที่ว่าอืมระวังระแวงว่าเอ๊ะเขาต้องมีคนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูกันนะคะ สำหรับคนที่มีประเด็นค่ะ คนที่มีคู่ครองเนี่ยเกณฑ์มีน้องมานะนะคะคนที่มีประเด็น <coughs> ไม่อยากจะ ไม่อยากจะเอามาคิดเลยอยู่ในห้วงของความเครียดน่ะเรามองว่าคุณเครียดไหมคุณอยากจะพักใจคุณอยากจะพักกายคุณอยากจะแบบลืมหรือเปล่านะคะคนที่มีประเด็นอยากจะลืมว่าเขาคนนั้นของคุณเป็นยังไงอะไรประมาณนั้นแต่เรามองว่าคนที่มีประเด็นเนี่ยจริงๆแล้วน่าจะเกิดเหตุการณ์แบบว่า อ่ามันมีเรื่องราวนะคะของการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่เขาต้องเดินออกจากชีวิตของคุณไปนะคะ มันมีอะไรที่ว่าเขาตัดสินใจด้วยด้วยความคิดของเขาเป็น ที่ตั้งนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าเอาความคิดของตัวเองมันใหญ่เรามองว่าแบบนี้ค่ะ <coughs> คนที่มีประเด็นความสัมพันธ์ของคุณน่ะนะคะมันค่อนข้างจะจะยื้อมาสักพักแล้วนะมันค่อนข้างจะมีปัญหามาสักพักแล้วนะคะแต่ณปัจจุบันนี้เราเชื่อว่าตัวตนของคุณน่ะคุณเริ่มมีอาการเริ่มที่จะยอมปล่อยวางยอมพักใจคุณอาจจะตัดสินใจได้ว่าโอเคมันน่าจะสายไปจริงๆอ่ะที่จะ ที่ความหวังของคุณความฝันของคุณว่าคุณจะได้ได้ได้รักกันนะคะเรามองเห็นแบบนี้ว่าเออ ที่หวังไว้ที่ฝันไว้ว่าจะได้รักกันทำไมมันไม่มีโอกาสเป็นไปได้เลยนะคะ มีหนำซ้ำมันเกิดจากสาเหตุกว่าการยื้อกันนะคะแล้วอีกอย่างมันเกิดจากสาเหตุที่ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันพายเรืออยู่ในอ่างมันไม่มันไปต่อยากอะไรประมาณนั้นหรือแม้แต่ว่าความสัมพันธ์นะคะมันยังคงที่มันยังคงเดิมไม่มีอะไรพัฒนาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วเราก็เชื่อว่าอีกอย่างหนึ่งค่ะของชาวพฤษภมันมีปัญหาอะไรกันอยู่แล้วคุณกับเขาไม่ได้เคลียร์กันชัดเจนอะแต่เรามองว่า เรามองว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจอะมันเป็นการตัดสินใจด้วยเหตุและผลของเขาด้วยความที่เขาเอาคิดความคิดของตัวเองเป็นใหญ่อะไรประมาณนั้นนะคะค่อนข้างนะต้องบอกก่อนว่าค่อนข้างจะเป็นการตัดสินใจที่อาการเหมือนคนอารมณ์เด็ดขาดอะไรประมาณนี้นะคะของชาวราศีพฤษภ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเขาคนนั้นของคุณค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะเขาคนนั้นของชาวราศีพฤษภตำแหน่งความรักอาจจะสลับกันได้นะคะต้องบอกนิดนึงก่อนค่ะความรักอาจจะสลับกันได้นิดนึงนะ บางท่านน่ะไม่อยากจะรับรู้เลยว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับชีวิตอะนะคะอยากจะพักใจจริงๆอยากจะลืมๆจริงๆอะไรประมาณนี้ด้วยซ้ำ มาดูนะคะ อ่าเขาคนนั้นของคุณเหรอคะมาดูค่ะว้าว มันเป็นการ เรามองว่า เขาอยากจะพักเบรกเรื่องของความรักด้วยซ้ำไป แต่เรามองว่าไม่ใช่หรอกถ้าเขาจะพักเบรกก็เขาเขาพักเบรกกับคุณนะคะมันมีอาการเบื่อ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 ความสัมพันธ์ด้วยนะคะเบื่อความสัมพันธ์เพราะหนึ่งการยื้อกันแล้วหรือความสัมพันธ์มันดูแล้วมันไม่คืบหน้ามันไม่ไปไหนอะไรประมาณนี้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะเราก็เชื่อว่าเขาอยากจะทำอะไรตามอำเภอใจของเขาอ่ะเขาอยากจะมีความสุขเขาก็ทำตามที่เขาเขาทำนะคะโดยที่ถ้าจะบอกว่าสนใจคุณไหมตรงนี้มันเป็นการจบกันมาแบบปุบปับมากนะคะ ตรงนั้นเขาอาจจะกลับไปหาคนเก่าเขาก็มีส่วนด้วยนะคะตรงนี้มันขึ้นมาให้ว่า สิ่งที่เขาตัดสินใจจริงๆอะทางเลือกอะมันน่าจะมีอะไรที่ว่ามันดีกว่านี้หรือทางออกมันน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามองว่าเขาเลือกที่จะตัดจบนะคะ เกิดเพราะอาการอารมณ์ของเขาเป็นที่ตั้งอารมณ์เบื่ออารมณ์คิดว่าเอ๊ะมันพายเรืออยู่ในอ่างมันไม่ได้มีความคืบหน้าไปไหนเลยอะไรประมาณนั้นนะคะมันมีเรื่องราวของคนอื่นเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์อีกต่างหากหรืออาจจะมีเรื่องของคนเก่าเขาเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะคะหรือคนในครอบครัวก็ได้ค่ะนะคะเนี่ยค่ะระหว่างคุณกับเขาเขาบอกมาว่ามันมีอุปสรรค มากมายเลยนะคะมีปัญหามากมายเลยมีปัญหาหยุมหยิมมากมายเลยตัดสินใจจบปัญหาดีกว่านะคะตัดสินใจจบปัญหาเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ต้องมานั่งวุ่นวายไปต่อมากกว่านี้อะไรประมาณนั้นนะคะนี่ก็คือ ตัวตนของเขาค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าความในใจของชาวราศีพฤษภจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูความในใจของคุณกัน ความรักอาจจะสลับตำแหน่งกันนะคะนิดนึงค่ะอาจจะสลับกันได้นะ หรืออาจจะไม่ได้ตรงกับชาวพฤษภบางท่านเลยก็ได้นะคะพลังงานอาจจะไม่ได้ครอบคลุมไปซะทุกท่านนะคะตรงนี้ มาดูกันนะคะ ว่า ความในใจของชาวพฤษภค่ะ ตอนนี้ชาวพฤษภ อืม มันเหมือนกับคุณจริงๆอะสถานะคุณอะไม่ได้ไม่ได้ได้รับการชัดเจนหรือเปล่าคุณอยากจะได้รับการชัดเจนอะแต่คุณรู้ว่าเขาเจ้าชู้อะคุณรู้ว่าเขาเหมือนกับว่า เขา มีคนอื่นได้อะไรประมาณนั้นนะคะ คือเขาอยากจะทำอะไรก็ทำเขาอยากจะหาความสุขเขาก็คิดถึงแต่ตัวเองอะไรประมาณนี้ไหมนะคะแต่ตอนเนี้ยเอาง่ายๆเลยก็คือตอนนี้ชาวพฤษภในใจของคุณคิดคุณคิดหวังอย่างเดียวแล้วล่ะว่า อย่างน้อยๆนะคะอย่างน้อยๆเนี่ย อนาคตถ้าเป็นไปได้อะขอความชัดเจนได้ไหมหรือคุณรอความชัดเจนจากเขาก็ได้ว่าโอเคไหนๆก็ไหนๆเรื่องราวมันบานปลายมาขนาดนี้แล้วถ้าจะบอกเลิกหรือจบก็ขอให้พูดกันตรงๆอะไรประมาณนั้นนะคะแต่เราเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าตอนนี้จริงๆแล้วนะคะ คุณน่าจะรู้คำตอบเรียบร้อยแล้วอะ เรามองว่าคุณน่าจะรู้คำตอบเรียบร้อยแล้วแต่ทางนี้ทางนั้นในใจของคุณมันเหมือนกับว่ามันยังค้านกับตัวเอง มันยังค้านกับตัวเองว่าเออสักวันหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ ก็มาให้ความชัดเจนกับคุณเองมาให้ความกระจ่างกับคุณเองอะไรประมาณนี้หรือเปล่าแต่เราเห็นว่าคำตอบที่คุณรู้มันน่าจะชัดเจนแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ <coughs> คุณ <coughs> ขออภัยค่ะ อ่าคุณก็รู้ว่าความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันไม่แน่ไม่นอนไม่นิ่งแน่นอนนะคะมันไม่นิ่งก็เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ให้ความสำคัญด้วยหรือแม้แต่กระทั่งว่าเขาคบหาคุณน่ะ นะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบรักๆเลิกๆไหมเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เรามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณพยายามแล้วนะ เราเชื่อว่าความพยายามที่เพราะว่าเรามองเห็นว่าคุณมีใจให้เขามากคุณพยายามลองปรับตัวแล้วคุณลองลองพยายามลองปรับจูนแล้วเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นแต่ตอนนี้นะคะมันมองไม่เห็นว่ามีอะไรดีขึ้นมันมีแต่ถอยหลังนะคะมันมีแต่ถอยหลังตรงนี้เนี่ยค่ะมีเรื่องราวของการเลือกตัดสินใจแล้วล่ะ ตัดสินใจเพราะอารมณ์ของเขาเป็นที่ตั้งนะคะ อ่าคุณรู้ชัดเจนมากเลยแล้วก็ในใจของคุณก็บอกแล้วล่ะว่า มีโอกาสมาเคลียร์ไหมอะไรประมาณนั้นขอเคลียร์ชัดเจนก็ยังดีอะไรประมาณนี้นะคะเคลียร์เพื่อจบก็ได้เคลียร์ความกระจ่างจากปากก็ได้นะคะตรงนั้นเดี๋ยวมาดูค่ะ ว่า ความในใจของเขาค่ะจะสื่ออะไรบ้างนะคะ มาดูความในใจของเขากัน อืมมันเป็นการตัดสินใจเพราะอารมณ์เป็นที่ตั้งด้วยอ่ะเขาอยากจะจบจบปัญหาจริงๆค่ะเขาเป็นเขาตัดสินใจอยากจะหนีปัญหาเพื่อจบปัญหานะคะจบปัญหาเลยไม่เคลียร์ด้วยนะคะอีกอย่างหนึ่งมันมีเรื่องราวของการจากไปมันมีเรื่องราวของการเทไปนะคะมันมีสาเหตุเพราะหนึ่งเขาน่าจะมีครอบครัวเก่าเขาไหมหรือเขาน่าจะมีคนเก่าเขาอยู่หรือเปล่านะคะนี่แหละคือสิ่งสำคัญนะคะแต่ถ้าเขาไม่ได้มีครอบครัวเก่าเขา นะคะถ้าคุณเป็นครอบครัวกันกับเขาก็ย่อมหมายถึงว่าเขามีความลับปกปิดกันกับคุณเรียบร้อยอยู่แล้วนะคะแต่เพียงแต่ว่าถ้าจะมีอะไรที่มันต้องเคลียร์กันก็น่าจะเคลียร์กันในลักษณะความเป็นครอบครัวนะคะหรือเคลียร์กันเพราะมีเรื่องของธุรกรรมอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับบุตรก็เป็นไปได้นะคะตรงนั้น โอเคเรามองว่าแบบนี้ดีกว่านะคะเรามองว่า อ่าเขาเลือกที่จะเทคุณไปน่ะเพราะใจเขาแปรเปลี่ยนใจเขาโลเลใจเขาไปคิดถึงคนเก่า นะคะ ใจเขาโลเลตรงนี้นี่แหละคือสิ่งสำคัญแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะนะคะมันเหมือนกับว่า สถานะน่ะนะคะสถานะ อืมเรียกว่าอะไรดีเอ่ย สถานะไม่ได้มียกระดับกันด้วยสถานะไม่ได้มีความชัดเจนกันอยู่แล้วด้วยนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าอืม เขาไปมีความลับกับคุณเหรอ ตอนเนี้ยก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขามีความลับกับคุณอยู่แล้วนะคะเลือกที่จะเทคุณไปเพราะคนเดิมไหมมันมีอะไรเนี่ย เขามีอะไรลับหลังคุณเขามีอะไรปิดบังคุณเขามีอะไรที่ว่าใจเขาเองนะคะที่ว่ามันขึ้นมาให้เลยว่าตั้งใจตั้งใจไม่ซื่อสัตย์นะคะเป็นความตั้งใจค่ะนะคะแล้วก็หนีปัญหาจริงๆโดยที่ไม่สนอะไรเลยนะคะทิ้งปัญหานั้นไว้ซะดื้อๆเพื่อเพื่อที่จะตัดปัญหานะคะตัดปัญหาอะไรที่ว่าภัยมาถึงตัวอะไรประมาณนี้ไหมนะคะนี่ก็คือ เอ่อความในใจที่เขาสื่อออกมาได้แบบนี้เดี๋ยวมาดูนะคะว่าแนวโน้มค่ะ แนวโน้มของชาวพฤษภนะคะ แนวโน้มราศีพฤษภ โอ้ ถอดใจเลยพักใจเลยเหนื่อยล้าเหลือเกิน นะคะคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเหนื่อยล้าเหลือเกิน นะคะพักใจด้วยไม่สนใจแล้วตอนนี้อยากจะไม่สนใจเลยไม่ไม่เคลียร์อะไรละนะคะแล้วคุณก็รู้ว่าปัญหาตรงนี้คุณก็ไม่สามารถจะเป็นฝ่ายเคลียร์ได้ นะคะเพราะว่าหนึ่งเขาเลือกที่จะเทไปเขาเลือกที่จะตัดจบปัญหาไป อีกอย่างหนึ่งตัวตนของคุณนะคะ มันก็เหมือนกับว่า ในเมื่อ ในเมื่อเรื่องราวมันเป็นแบบนี้แล้วตัวตนของคุณก็อยากจะที่จะปล่อยวางเช่นกันนะคะอยู่กลับมาอยู่ใน safe zone ของตัวเองกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ทำทุกอย่างเพื่อเขาแล้วแต่สิ่งที่ได้รับกลับคืนมาคือความเห็นแก่ตัวนะคะคือการเห็นแก่ตัว ตรงนี้นี่คือสิ่งที่คุณเผชิญอยู่แล้วเราก็เชื่อว่าเชื่อว่าบทสรุปสุดท้ายนะคะแนวโน้มของคุณคุณเลือกที่จะปล่อยวางให้เผื่อมันจะมีอะไรที่ว่ามันลืมไปได้เผื่อมีอะไรที่ว่ามันจะอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะปล่อยให้สถานการณ์อะเรามองว่าคุณจะปล่อยให้เวลาปล่อยให้สถานการณ์มันคลี่คลายไปในตัวมันเองก็ขอให้ทุกอย่างมันพักใจขอให้ทุกอย่างมันจบแค่นี้ขอให้ทุกอย่างมันลืมกันอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ก็คือแนวโน้มฝั่งคุณนะ มาดูฝั่งเขานะคะ เรามองเห็นความพยายามของคุณที่ทำเพื่อเขามากเลยอะพยายามผูกมัดใจเขาพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขาแต่สิ่งที่ได้รับกลับคืนอะมันคือความเห็นแก่ตัวนะคะ มาดูเขาคนนั้นของชาวพฤษภค่ะจะเป็นยังไง ขึ้นมาตลอดว่าเห็นแก่ตัว ขึ้นมาตลอดเวลาเลยว่าเห็นแก่ตัวเอาแต่ใจตัวเองตัดสินใจตามอารมณ์ของตัวเองโดยที่ไม่ได้แคร์คุณเลยนะคะเพราะอารมณ์ของเขาเป็นที่ตั้งนะคะเพราะเขาจะทำอะไรเขาเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง เขาเลือกที่จะเทบางคู่มีการบล็อกกันด้วยนะคะต้องบอกก่อนว่าบางคู่มีการบล็อกกันด้วยเขาอยากจะเทไปเพื่อที่จะกลับไปเริ่มต้นใหม่สานสัมพันธ์ใหม่กลับเรามองว่าเป็น เรามองว่าเขาน่าจะมีครอบครัวเรามองว่าเขาน่าจะมีใครเป็นครอบครัวนะคะ มันขึ้นมาว่าเป็นครอบครัวนะไม่ใช่แค่เป็นแฟนนะคะ ตรงนี้ เรามองว่าเขาเลือกที่จะกลับไปเริ่มต้นใหม่กับใครบางคนที่เป็นครอบครัวกันนะคะเพื่อหนีปัญหาเรามองว่าเพื่อหนีปัญหาแล้วไม่ใช่อะไรเลยค่ะนะคะเพื่อความสุขส่วนตัวของเขา เนี่ยความเจ้าชู้ ความสุขส่วนตัวความอยากได้ใครมีความต้องการที่ตัวเองเหมือนกับว่าอยากจะต้องการอะไรอยากจะทำอะไรก็เอาแต่ใจเอาแต่ตัวเองเอาเข้าแลกไว้นะคะ เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง โอ้พระเจ้าขอดูหน่อยค่ะ ขอดูสักนิดนึง อือหือ อาการเขาเป็นคนเบื่อง่ายนะ เรามองแล้วอาการเขาเป็นคนเบื่อคนง่าย สมมติสมมติเหตุการณ์ว่าฝั่งไหน ความรักมันอึมครึมฝั่งไหนฝั่งไหนความรักมันจืดจางเขาก็เลือกที่จะเทได้นะคะการเทตรงนี้มันเป็นการเทแบบเพราะเบื่อ นะคะการเทคุณไปนะแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะนะคะเขาเลือกที่จะกลับไปเริ่มต้นใหม่กับคนของเขาอาจจะเป็นเพราะสาเหตุนะคะสาเหตุเลยความที่ว่า ความที่ว่ามีพันธะร่วมกันนะคะความที่ว่าเป็นครอบครัวที่ต้องมี ที่มันยังต้องทำอะไรร่วมกันอยู่นะคะและอีกอย่างหนึ่งเรื่องที่จะเทไปเนี่ยมันไม่ใช่สาเหตุของเขาคนเดียวด้วยมันเป็นสาเหตุเพราะมีใครมีคนอื่นเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ก็คือเอ่อเรื่องของคนในคนรอบข้างของเขาก็ได้คนในครอบครัวเขาก็ได้นะคะ โอ้ อีกอย่างหนึ่งนะ เขาเลือกตรงนี้เพราะเขามองเห็นอนาคตที่มันมั่นคงกว่า อนาคตที่มันชัดเจนกว่าเพราะเขาเลือกอนาคตทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่ว่ามันชัดเจนมันมั่นคงนะคะมันยังมีอะไรที่เป็นธุรกรรมร่วมกันกับคนของเขานะคะที่เขาจะเลือกเทคุณไปแต่ถ้าระหว่างคุณกับเขาแน่นอนค่ะนะคะเป็นการ ห่างเหินกันเป็นการจบกันแบบไม่เคลียร์ตัวเขาเลือกที่จะหนีปัญหาส่วนตัวตนของคุณคุณก็เลือกที่จะ พอแล้วเหนื่อยแล้วทำมามากแล้วทำมาเยอะแล้วนะคะนี่ก็คือ อ่าแนวโน้มค่ะมาดูบทสรุปสิคะว่าจะเป็นยังไงของชาวพฤษภนะ เขาบอกมาว่าชาวพฤษภสิ่งที่คุณเคยวาดหวังสิ่งที่คุณเคยฝันว่าคุณจะใช้ชีวิตร่วมกันกับเขาอ่ะมันก็เหมือนภาพลวงตานะคะเราบอกได้เลยมันก็เหมือนภาพลวงตาจริงๆช่วงนี้ชาวพฤษภออกไปไหนมาไหนนะคะมันเหมือนกับว่าพอเวลาคุณไปเห็นสถานที่อะไรที่คุณเคยมีความสุขร่วมกันหรือคุณกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะ อาจจะไปนึกถึงวันที่ว่าไปนู่นไปนี่นั่นอะไรแบบนั้นนะคะแล้วภาพมันภาพมันเข้ามาใน ในความคิดความอ่านของคุณเนี่ยทำให้คุณรู้สึกว่า คุณยังแอบหวังกับตัวเองนะคะเรามองว่าอย่างน้อยๆอย่างน้อยๆสิ่งที่คุณเลือกที่จะถอดใจแต่คุณก็ยังแอบหวังกับตัวเองอะ แต่ชาวพฤษภเร็วๆนี้ค่ะนะคะเร็วๆนี้ ราศีพฤษภ นะคะสำหรับคนที่มีประเด็นเขาบอกมาว่าไม่แน่นะคะไม่แน่ค่ะจากการที่จากการที่คุณหลุดพ้นเรื่องราวตรงนี้ได้นะคะ เรากลับมองว่าเดี๋ยวคุณอาจจะได้พบเจอคนใหม่ที่เป็นคู่เข้ามาก็ได้ด้วยนะคะ พบพบเจอทางไหนทางโลกออนไลน์ทางสื่อโซเชียลมีการทักคุยกันนะคะคุณอาจจะได้เจอคนใหม่ที่เป็นคู่ของคุณอันนั้นก็มีสิทธิ์ด้วยนะคะต้องบอกแบบนี้เลยนะคะของ ชาวพฤษภ อืม บางท่านหวังว่าสักวันหนึ่งนะคะบางท่านหวังว่าสักวันหนึ่งเขาอาจจะ เคลียร์ใจมาชัดเจนกับคุณแต่บางท่านถ้าท่านใดนะคะที่หลุดกันมานานแล้วนะคะหลุดกันมาสักพักแล้วปล่อยวางได้สักพักแล้วพยายามจะให้เวลามันคลี่คลายในตัวเองให้เวลามันลืมเรื่องราวในอดีตในตัวเองนะคะเร็วๆนี้ไม่แน่คุณอาจจะได้พบเจอคู่ครองคนใหม่นะคะ คู่คนใหม่ที่เขาบอกมานะคะของชาวราศีพฤษภ มาดูกันค่ะ คนโสด คนโสดเขาบอกว่าหลุดพ้นจากเรื่องราวเลวร้ายมาเรียบร้อยแล้ว นะคะคนโสดน่ะ คุณหลุดมาเรียบร้อยแล้วนะคะคุณห่างจากเรื่องราวในอดีตแย่ๆมาเรียบร้อยแล้วเป็นช่วงชีวิตของคุณกำลังจะได้ปรับเรามองว่าเป็นช่วงเวลา ละเป็นช่วงเวลาที่ อะไรมันปรับเปลี่ยนขึ้นมาละนะคะมันมีเรื่องราวของอ่าความสุขกำลังเข้ามานะคะคนโสดของชาวพฤษภ เวลาเปลี่ยนมาเรียบร้อยต้องใช้คำว่าเวลาเปลี่ยนนะคะคุณได้พบคนใหม่เข้ามาด้วยมีความสุขด้วย คุณอาจจะไม่ได้คนเข้ามาคนเดียวคุณอาจจะมีคนเข้ามาทีเดียวสองคนก็ได้ด้วยแต่หนึ่งในนั้นนะคะหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นแฟนของคุณในอนาคตวันข้างหน้า อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นจริงๆนะคะหรือก่อนหรือแม้แต่กระทั่งว่าคนที่เข้ามารู้สึกว่าคุณไม่ชอบแต่เรามองว่าตอนนี้นะคะ เดี๋ยวคุณจะตัดสินใจได้ว่าจะมีคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าโอเคนั่นแหละถูกใจใช่เลยอะไรประมาณนั้นนะคะถึงเวลาแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่อยู่อย่างเบื่อเบื่อใครที่อยู่อย่างเซ็งเซ็งใครที่อยู่อย่างแบบว่าอืม พอพักเบรกเรื่องของความรักนะคะ ถึงเวลาเขาบอกว่าถึงเวลา อะไรเวลาเปลี่ยนนะคะการเวลาผ่านไปนะคะยังไงคุณก็ต้องได้พบเจอคู่คนใหม่พบเจอแฟนคนใหม่นะคะตรงนี้จะเป็นคู่หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะ คนโสดอาจจะเจอความรักที่แย่ๆมาความรักที่ไม่ชัดเจนมาความรักที่แบบว่าเขาหลงระเริงหรือคุณหลงระเริงก็ได้ <coughs> ความรักที่ว่ามันไม่มีการยึดติดไม่มีการผูกมัด รักกันแต่อิสระอะไรประมาณนั้นแต่เราก็มองว่าแบบนี้ชาวพฤษภนะคะนับจากนี้ไปอ่ะนะคะสิ่งที่คุณเจอนะคะคนที่คุณเจอคุณอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้คุณรักคุณชอบหรือไม่รักไม่ชอบแต่ดูใจกันนะคะคุยคุยกันมีความพอใจกันนะคะแต่ก็ยังไม่มีไม่อยากจะผูกมัดอะไรใดๆนะคะก็ขออิสระกับตัวเองก่อนนะคะ อาจจะเคยเจอรักแย่ๆมาแล้วตอนนี้ขอคุยก่อนอะไรประมาณนั้นยังไม่ได้รีบด่วนตัดสินใจเลยเรามองเห็นว่าแบบนี้นะคะมีโอกาสนะคะเรามองว่าเป็นโอกาสของคุณที่คุณจะได้คุยคุยกับใครนะนะคะ แต่คุณไม่ค่อยจะเรามองว่าคุณไม่ค่อยจะเต็มร้อยซะทีเดียวเพราะคุณเริ่มมองเห็น เอ่อเรามองว่าคุณเริ่มรักใจตัวเองคุณเริ่มรักตัวเองมากขึ้นคุณเริ่มมองเห็นว่าตัวเองมีคุณค่ามากขึ้นนะคะจะไม่อยากจะแบบว่าเอาเวลาหรือไม่อยากจะไปมอบใจให้ใครแบบแล้วเจอเหตุการณ์ที่แย่ๆเจอความรักที่ไม่ดีกลับมาคุณจะเหมือนกับว่าค่อยๆคุยไปก่อนนะคะเขาบอกมาว่าคุณจะค่อยๆคุยไปก่อนค่ะเร็วๆนี้ค่ะนะคะมีเรื่องราวของชาวพฤษภให้คุณตัดสินใจนะคะ ให้คุณตัดสินใจให้คุณเลือกแล้วแหละแต่เราก็คิดว่านะไม่น่าจะมีเข้ามาคนเดียวนะคะ อาจจะเข้ามาลักษณะการเป็นเพื่อนหรือพูดคุยกันอะไรแบบนี้แล้วเขาบังเอิญบังเอิญมาพอใจในตัวตนของคุณมาชอบคุณอะไรแบบนั้นนะคะ ขอดูนิดนึงนะคะของชาวพฤษภจะเป็นยังไงบ้าง มีคนมาจีบคุณค่ะนะคะมีคนมาจีบคุณมีคนมาขายขนมจีบให้มีคนมาชอบพอคุณแต่ตัวตนของคุณเนี่ยเรามองว่าคุณรู้สึกว่าคุณ เราเห็นว่าคุณคุณไม่ไม่ค่อยจะแฮปปี้ไม่ค่อยจะเปิดใจซะทีเดียวนะคะเรามองว่าคุณไม่ค่อยจะเปิดใจซะทีเดียวคุณไม่อยากเจอปัญหานะช่วงนี้อารมณ์ของคุณคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะเจอปัญหานะคะไม่อยากจะรับรู้อะไรเลยกลัวนะคะเราว่าเรามองว่าคุณกลัวกลัวว่าเขาจะมาแบบเจ้าชู้นะคะขอใช้ชีวิตช่วงนี้โกยเงินอย่างเดียวแล้วค่ะนะคะโกยเงินอย่างเดียวทำงานหากินอย่างเดียวหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณอาจจะรู้ก็ได้ว่าเขาอะมาหาคุณเนี่ยหรือมาจีบคุณเนี่ยคุณอาจจะรู้ก็ได้ว่าไอ้คนคนนี้ดูแววแล้วดูทรงแล้วไม่น่าจะตัวเปล่าเล่าเปลือยน่าจะมีใครนะคะอะไรประมาณนั้นทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคคุณก็ไม่จำเป็นคุณก็คุยได้แต่คุณก็ไม่ได้รีบด่วนว่าอุ้ยจะตัดสินใจเป็นแฟนนะคะเพราะคุณมีอย่างอื่นที่คุณต้องทำมากมายคุณบอกว่าคุณหาความสุขได้คุณหาความสำเร็จได้ด้วยตัวเองแล้วช่วงนี้คุณกำลังอาจจะมีความสุขกับตัวเองก็เป็นไปได้นะคะในการทำงานนะคะตรงนั้น ไม่อยากจะไปเหนื่อยเพื่อใครแล้วตอนนี้ อืมเขาบอกมาว่าคุณไม่อยากจะเหนื่อยเพื่อใครแล้วสิ่งที่คุณเคยเหนื่อยมาคุณเจอแต่คนเจ้าชู้นะคะเจอแต่คุณคนไม่รู้จักพอ มันยังคาใจคุณอยู่เลยความเจ้าชู้ความไม่รู้จักพอนะคะคนโสดแต่เขาบอกมาว่าเร็วๆนี้ค่ะชาวโสดชาวพฤษภจะมีอะไรดีๆเข้ามาหาคุณโดยเฉพาะในเรื่องของการงานการเงินนะคะแต่ถ้าเรื่องของความรัก คุณไม่ได้รีบด่วนเลยคุณไม่ได้รีบตัดสินใจเลยนะคะคุณก็ขอคุยได้คุยไปก่อนอะไรแบบนั้นแต่ถ้าจะมาให้แบบว่าชัดเจนเป็นแฟนนะคุณยังไม่ต้องการนะคะเราเห็นว่าเป็นแบบนี้นะคะคนโสดอยากจะลืมเรื่องราวในอดีตให้มัน ให้มันหมดไปก่อน อ่าเพราะว่าอดีตเรามั่นใจว่ามันยังคาใจคุณอยู่นะคะในใจคุณลึกๆบางครั้งคุณไม่รู้ตัวก็ได้แต่คุณมีอดีตอะฝังใจอยู่นะคะที่คุณ เหมือนกับว่าเหมือนกับว่า คุณยังไม่ลืมอะนะคะโอเคค่ะนี่ก็คือเรื่องราวความรักของชาวราศีพฤษภนะคะคนโสดมีคนเข้ามาขายขนมจีบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ายังไม่คิดจะเป็นแฟนก็คุยไปเรื่อยๆก่อนดูได้แล้วค่อยตัดสินใจคุยไปก่อนแล้วค่อยตัดสินใจอะไรประมาณนี้นะคะก็ขอเอาใจช่วยชาวพฤษภค่ะชาวพฤษภสิ่งที่ดีๆงามๆเนี่ยกำลังเข้ามาแต่เรามองว่าเข้ามาในลักษณะการงานแล้วก็การเงินนะคะก็ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องการงานการเงินถ้าความรักยังไม่อยากรีบด่วนนะคะมีเวลาสองเดือนค่ะก่อนปีใหม่ก็ขอให้ สมดังความตั้งใจนะคะคลิปนี้ก็น่าจะโอเคประมาณนี้นะคะก็ไปก่อนนะคะไว้ติดตามคลิปต่อไปนะคะ คลิปต่อไปน่าก็น่าจะเป็นความรักของธาตุความรักของธาตุก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะนะคะ ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ